สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ อันนี้ครูท็อปเองนะฮะ นี่วันนี้มาในรูปแบบของอวตารที่เป็นฮีโร่นะฮะ วันนี้ครูท็อปจะมาพาทุกคนนะฮะไปรีวิวนะครับ สิ่งที่เราเรียนกันไปในช่วงก่อนกลางภาคนะครับ เพื่อที่จะเตรียมตัวสอบกลางภาคที่จะมาถึงอีกไม่นานนี้นะครับ ซึ่งนะครับวันนี้ครูท็อปจะมาพูดถึงเรื่องของ past tense นะครับ ในเรื่องของอดีตนั่นเองนะครับ แล้วก็รวมถึงในเรื่องของ used to นะครับ ที่แปลว่าเคยทำแล้วก็ didn't used to นะครับ ที่แปลว่าไม่เคยทำนะครับ จะเป็นยังไงไปชมกันได้เลยนะครับ และสำหรับ past tense นะครับ past tense เราจะพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตแล้วก็จบลงไปแล้วนะครับ ซึ่งหัวใจหลักของ past tense นะครับ ซึ่งเป็นอดีตเนาะ คือ verb ช่องที่ 2 นะครับ verb ช่องที่ 2 จะมีอยู่ 2 ลักษณะก็คือเติม ed กับเปลี่ยนรูปนะครับ จากตัวอย่างนะครับ ดูจากประโยคที่ Thor นะครับพูดนะเขาบอกว่า Loki died last year and I lost my family and love นะฮะ บอกว่าโลกิตายเมื่อปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ฉันก็สูญเสียครอบครัวของฉันแล้วก็ความรักนะครับ เราจะเห็นได้ว่าคำว่า died เติม ed ใช่ไหมนะฮะ และคำว่า lost มาจากคำว่า lose ที่แปลว่าสูญเสียนะครับนะอันนี้ก็คือ verb ช่องที่ 2 นั่นเองนะครับ เติม ed กับเปลี่ยนรูปนะครับ และสำหรับประโยคปฏิเสธนะครับ เราจะใช้ verb ช่วยคือคำว่า didn't นะครับ หรือ did not บวกด้วย verb ที่ไม่ผันเนาะ เพราะว่า did ผ่านไปแล้วไงนะฮะ didn't ผ่านไปแล้ว Thor didn't watch Gangubai or any series last month. Thor ไม่ได้ดูซีรีส์กังคูไบเลยนะเกี่ยวอะไรเนี่ย <laughs> กับซีรีส์อื่นๆเลยเมื่อเดือนที่แล้วคือไม่ได้ดูอะไรเลยนะฮะ กับ he didn't say goodbye when Tony died เขาไม่ได้บอกลาโทนี่ตอนที่โทนี่ตาย เพราะว่าเขาถูก flip ไปแล้วก็ถูกแบบดีดนิ้วหายไปเลยนะฮะ ยังไม่ทันได้บอกลาใครนะฮะ ก็ didn't บวกด้วย verb ที่ไม่ผันนะครับ ใช้ในกรณีที่เป็นประโยคปฏิเสธนั่นเองนะฮะ และสำหรับประโยคคำถามนะครับ ใช้ verb ช่วยก็คือคำว่า did มาช่วยนะฮะ Did he go back home? อุ้ยคำถามนี้เจ็บมากนะ เพราะว่าเขาไม่มีบ้านให้กลับแล้วค่ะ เพราะว่าแอสการ์ดคือล่มสลายไปแล้วค่ะนะ Did he go back home นะฮะ เราจะเห็นคำว่า did นะ go เห็นว่า did ผ่านไปแล้ว go ก็เลยไม่ผันนะฮะ Did he wash his clothes นะฮะ โอ้ก็อยากถามเขาเหมือนกันว่า โอ้ที่ผ่านมาเนี่ยเขาเนี่ย ไอ้นี่ไหม ได้ซักผ้าไหม Did he wash his clothes? หรือ Did he wash his hair last week? เขาได้สระผมไหม เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะฮะ เพราะว่าอะไร ผมดูโสกรังนะฮะ ดูจากในรูปนะบูลลี่เขาอีกนะฮะ <laughs> Did he wash his hair last week? อาทิตย์ที่แล้วเขาได้สระผมปะเนี่ยนะฮะ อันนี้คือประโยคคำถามนะครับ และนี่ก็คือภาพของ Valkyrie นะครับ แล้วก็เป็นต้องเรียกว่า King Valkyrie นะฮะ แล้วก็ Mighty Thor นะครับ หรือ Thor ที่เป็นผู้หญิงนะครับนะอ่ะคราวนี้เราจะมาพูดถึงอดีตของ Valkyrie กันนะครับ Valkyrie เมื่อก่อนเนี่ยเป็นนักรบนะฮะที่อยู่ในดินแดนของแอสการ์ดนะครับนะเพราะฉะนั้นเราจะเล่าถึงว่า เอ้ยเขาเคยเป็นอะไรเขาเคยทำอะไรนะครับ ในภาษาอังกฤษเราจะใช้คำว่า used to นะครับ อย่างเช่น she used to be a warrior นะเขาเคยเป็นนักรบมาก่อนนะฮะ used to บวกด้วย verb ที่ไม่ผันนะครับ ถ้าบอกว่าไม่เคยเราใช้คำว่า didn't used to นะฮะ didn't ผันไปแล้ว use ก็เลยไม่ต้องผันนะฮะ didn't used to she didn't used to be a doctor นะฮะ เพราะว่า Valkyrie เป็นนักรบใช่ไหมเขาไม่เคยเป็นหมอหรอกนะฮะนะอ่ะอันนี้ก็คือเคยกับไม่เคยนะครับ บวกด้วย verb ที่ไม่ผันนะครับ และอีกเรื่องหนึ่งที่ออกสอบนะครับ นั่นก็คือในเรื่องของ have to นะฮะที่แปลว่าต้องนั่นเองนะครับ ซึ่งมันจะมีทั้งบอกเล่าและปฏิเสธ ปฏิเสธก็คือไม่ต้องนั่นเองนะฮะคราวนี้เราใช้คำว่า have to กับ has to นะฮะในรูปของปัจจุบันนะ have ก็ใช้กับประธานที่มันมีหลายคนหลายสิ่งหลายอย่างนะฮะรวมถึงข้อยกเว้นก็คือประธาน I กับประธาน you ด้วยนะฮะนะต่อไป has ตัว s has ใช้กับประธานที่มี 1 คนนะครับนะคราวนี้น่าจะเลือกใช้เป็นแล้วนะครับ เมื่อไหร่ที่เราใช้คำว่า have to หรือ has to นะครับ verb ที่ตามมาหลัง to จะต้องเป็น verb ที่ไม่ผันนะครับ อย่างเช่นประโยคตัวอย่างบอกว่า Thor has to work as a team บอกว่าตอนนี้ทอจะต้องทำงานเป็นทีมแล้วนะฮะต้องร่วมรบเป็นทีมแล้วนะฮะหรือ Valkyries and Jane Foster have to fight with Zeus นะฮะ จริงๆเขาไม่ได้สู้กับซุดหรือเปล่านะฮะ แต่ว่าไม่เป็นไร เราเอาเป็นประโยคตัวอย่างไปก่อน บอกว่า Valkyrie กับ Jane Foster นะที่เป็น Mighty Thor นะ have to fight with Zeus นะต้องสู้กับเทพ Zeus นะฮะ Zeus doesn't have to fight by himself อันนี้เป็นประโยคปฏิเสธแล้วที่บอกว่าไม่ต้องนะซุดไม่ต้องสู้ด้วยตัวของเขาเองนะฮะ เพราะว่าอะไรเขามีลูกน้องไง Zeus doesn't have to fight by himself นะฮะ ต่อไป they don't have to run away when Thor show his axe บอกว่า มันจะมีอยู่ช็อตหนึ่งใช่ไหมที่ทอโชว์ก้นใช่ไหมนะฮะแล้วคนก็เป็นลมบอกว่าไม่ต้องวิ่งหนีนะ เออ ตอนที่ทอเนี่ยโชว์ตูดนะฮะ They don't have to run away เขาไม่ต้องวิ่งไปไหนเลยจ้า when Thor show his ass นะฮะ ข้อนี้ใช้ doesn't have to กับ don't have to เนาะนะฮะ จะใช้ doesn't หรือใช้ don't ก็แล้วแต่ประธานที่อยู่ข้างหน้า ถ้าประธานมีคนเดียวก็ใช้ doesn't นะฮะ ถ้าประธานมีหลายคนก็ใช้ don't นั่นเองนะครับ don't have to doesn't have to ตามด้วย verb ที่ไม่ผันเหมือนเดิมนะครับ ต่อไปถ้าอยู่ในรูปอดีต รูปอดีตจาก have has กลายเป็น had ใช่ไหม Thor had to stay alone when they lost his family บอกว่า Thor เนี่ยต้องอยู่คนเดียวตอนที่เขาสูญเสียครอบครัว หมายถึงเหตุการณ์ในอดีตที่ผ่านมาแล้วไง ตอนที่เขาสูญเสียครอบครัวเนี่ยเขาต้องอยู่คนเดียวนะฮะ เพราะฉะนั้นใช้ had to บวกด้วย verb ที่ไม่ผันนะครับ หรือทำเป็นปฏิเสธในอดีตนะฮะ บอกว่า Thor didn't have to stay on Earth last year because he traveled with the Guardian of the Galaxy เขาบอกว่าทอเนี่ยไม่ต้องอยู่บนโลกแล้วจ้าเมื่อปีที่แล้วอ่ะ เพราะว่าอะไร เขาออกไปท่องจักรวาลกับเหล่า Guardian of the Galaxy นะฮะ เพราะฉะนั้นเขาไม่ต้องอยู่บนโลกนะ เขาไม่ได้อยู่ในโลกปีที่แล้ว เขาไปที่จักรวาลอื่นนะฮะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นในเรื่องของต้องและไม่ต้อง ทบทวนหน่อย มี have to has to ปฏิเสธใช้ doesn't have to กับ don't have to นะฮะ อดีตใช้ had to had to นะฮะ อดีตที่เป็นปฏิเสธใช้ didn't have to ทั้งหมดบวกด้วย verb ที่ไม่ผันนะครับ ข้อสอบอาจจะให้มาเป็นverb ที่ไม่ผันนะฮะ ให้เราเติม have to หรือ has to หรือ doesn't have to don't have to อะไรพวกเนี้ยเองนะฮะเพราะฉะนั้นไปทบทวนเรื่องนี้นะครับ เดี๋ยวจบจากอันนี้ครูท็อปจะมีแบบฝึกหัดให้ทำนะฮะทำเองนะครับ ฝึกฝนนะฮะ เวลาสอบจะได้คิดได้อย่างว่องไวนะครับ
อ่ะคราวนี้เดี๋ยวเรามาลองทำแบบฝึกหัดดูซินะครับ เพราะว่าเรื่องนี้ออกข้อสอบข้อเขียนด้วยนะครับครูท็อปแจ้งไว้เลยว่าข้อสอบข้อเขียนนะฮะออกในเรื่องของการใช้ have to อะไรพวกนี้นะครับ โดยที่จะมีขีดขีดไว้ให้นะครับ ให้ทุกคนแต่งประโยคโดยใช้ have to has to อะไรพวกนี้ 5 ประโยคแค่นั้นเอง ข้อละ 1 คะแนนนะครับ รวมกันเป็นทั้งหมด 5 ข้อ 5 คะแนนนะครับอ่ะสำหรับแบบฝึกหัดนี้นะครับ อยู่ในชีตหน้าที่ 8 นะครับ ถ้าใครอยากจะลองทำไปด้วยกันนะครับ ชีตหน้าที่ 8 เนาะ We จุดจุด walk home last night there were no buses นะครับ ไม่มีรถนี่ไม่มีจุดด้วยคราวนี้ บอกว่าเขาเป็นยังไงลูกคำว่า last night บ่งบอกถึงความเป็นอดีต เพราะฉะนั้นข้อนี้ใช้เขามี have to กับ had to นั่นแหละ ใช้ had to ถูกป่ะ เพราะมันเป็นอดีตนี่ had to walk ฮะข้อ 2 ลูก It's late มันสายละ I จุดจุด go now. I'll see you tomorrow. เจอกันพรุ่งนี้นะ ตรงนี้บอกเวลาชัดเจนว่าเกิดขึ้นตอนนี้ เพราะฉะนั้นข้อนี้ใช้อะไรลูก I have to go now. ตอนนี้ฉันต้องไปละนะฮะ ข้อ 3 I went to the supermarket after work yesterday. บอกว่าฉันไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตหลังจากทำงานเมื่อวานนี้นะฮะนะ เพราะฉะนั้น เป็นยังไงลูก หลังจากทำงานเมื่อวานนี้แสดงว่าผ่านไปยังอ่าฮะ ผ่านไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นมันพูดถึงเหตุการณ์ในอดีตนะฮะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ตอบ had to buy เพราะว่าฉันต้องซื้อของเยอะใช่ไหมซื้ออาหารเยอะ ข้อ 4 This train doesn't go all the way to London นะฮะ ไม่มีจุดเลยนะฮะ This train doesn't go all the way to London ไม่ค่อยรถขบวนนี้ไม่ได้ไปทุกทางในลอนดอนนะนะฮะ You have to change at Bristol ต้องไปเปลี่ยนสถานีที่ Bristol นะฮะ อ่ะ อีกเรื่องหนึ่งที่ออกข้อสอบเยอะมาก นั่นก็คือในเรื่องของ indirect question นะครับ indirect question เนี่ยเป็นการเหมือนกับแบบชน 2 ประโยคนะฮะ ซึ่งอีกประโยคนึงเป็นประโยคคำถามนะครับ มันก็จะขึ้นต้นด้วย do you know do you know บางประโยคก็ไม่ได้ขึ้นต้นด้วย do you know เสมอไปนะครับ บางประโยคก็ขึ้นต้นด้วย could you tell me บางประโยคก็ว่า I have no idea อ่าฮะ เพราะฉะนั้นอีพวกนี้จะต้องมาบวกกับอีกหนึ่งประโยคก็คือประโยคคำถามนะฮะ ประโยคคำถามนะฮะ ซึ่งไอประโยคหลังนี่แหละที่มันจะเป็นปัญหาสำหรับเรา เพราะว่าเราจะก่อนที่เราจะทำเนี่ย เราจะต้องเชื่อม 2 ประโยคนี้ให้มันติดกันนะครับ เพราะฉะนั้นจะต้องมีคำเชื่อม บวกด้วย พอเชื่อมแล้วปุ๊บนะฮะนะคำเชื่อมตามด้วยประโยคเขาเรียกว่า subordinating clause นะครับ หรือประโยคความรองนะฮะ เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ประโยคความใจความหลักอีกแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นประโยคคำถามมันจะกลับกันนะฮะ มันจะกลับเป็นประโยคบอกเล่านะครับ ก็จะเป็นประธานบวกด้วยคำกริยานะครับ ซึ่งคำเชื่อมเนี่ยสำคัญมากๆ คำเชื่อมสำคัญมากๆ ที่มันสำคัญมากๆยังไง เพราะว่าเราจะต้องมาวิเคราะห์ลูก วิเคราะห์ว่า เฮ้ย มันเป็น yes no question นะครับ หรือว่ามันเป็น WH question นะครับ ถ้ามันเป็น WH question เขาถามคำไหนเอาคำนั้นมาเชื่อมเลย ถาม what ก็เอา what มาเชื่อม ถาม where ก็เอา where มาเชื่อม ถาม who ก็เอา who มาเชื่อม ถาม which pen ก็เอา which pen มาเชื่อม คำว่า which อันนี้ดอกจันไว้หน่อย which อ่าฮะ คำว่า which เนี่ย มันจะต้องติดมาด้วยคำนาม มันจะพ่วงคำนามนะ เพราะว่าอะไร ถามว่าเอ้ย ปากกาแท่งไหน อย่างเงี้ย ถามว่าปากกาแท่งไหนเป็นของคุณนะฮะ which pen is yours นะฮะ which pen is yours นะฮะ คำว่า which มันจะมาดูเดี่ยวไม่ได้ which is your ไหน อันไหนของคุณ อ่ะ มันก็ได้อ่ะ ถ้าผู้พูดกับผู้กำลังคุย ผู้พูดกับผู้ฟังรู้ว่ากำลังคุยถึงอะไรนะฮะ แต่จริงๆมันต้องบวกด้วยคำนามนะครับ which pen is yours นะฮะ ปากกาแท่งไหนเป็นของคุณนะฮะ นะ อ่ะ เอาง่ายๆทุกคน ถ้าแยกออกก็โอเคนะฮะ ก็มันจะมี WH question นะครับ ที่มันจะขึ้นต้นด้วย WH word นะครับ อย่างเช่น what where when who why how whose which whom อะไรอย่างนั้นนะฮะ นอกนั้นเป็น yes no question หมดนะครับ นะ ถ้าเป็น yes no question ใช้ if เชื่อม จำไว้ถ้าเป็น yes no question ใช้ if เชื่อม พูดง่ายๆ WH question ใช้ถามคำไหนให้เอาคำนั้นมาเชื่อม นอกนั้นเป็น yes no question หมดใช้ if เชื่อมนะฮะ อ่ะ คราวนี้มันจะเชื่อมอย่างไรนะครับ อย่างเช่นข้อที่1นะครับ เราจะต้องมาวิเคราะห์ก่อนว่า เฮ้ย สรุปแล้วนี้มันเป็นประโยคคำถามชนิดไหนนะฮะ มันขึ้นต้นด้วย did มันใช่ WH word ไหมไม่ใช่ WH word แสดงว่ามันเป็น yes no question นะครับ เป็น yes no question เพราะฉะนั้นเขาจะใช้คำเชื่อมคือคำว่า if ไงลูกครูท็อปบอกว่าเชื่อมแล้วสลับประโยคให้กลับมาอยู่ในรูปของประธานบวกด้วยกริยา อย่าลืมเช็คความเป็นปัจจุบันกับอดีตด้วยนะฮะ ข้อที่ 1 เขาบังคับให้ใช้ do you know เราเชื่อมแล้ว พอเราเชื่อมแล้วนะฮะ เราหาประธาน ประธานในข้อนี้คือคำว่า she เพราะฉะนั้นเราใส่ she นะครับ แต่ในข้อสอบ you ไม่ได้ใส่นะ you ดูจาก choice นะฮะ ก็จะง่ายหน่อยนะครับ she คราวนี้คำกริยาคือคำว่า go ใช่ไหม แต่ว่าลองเช็คความเป็นอดีตแล้วนะฮะ เช็ค tense แล้วเฮ้ย มันเป็นอดีตว่ะ เพราะฉะนั้นคำว่า go ก็ต้องเปลี่ยนเป็นคำว่า went ไง went out last night ถามว่าเฮ้ยรู้ป่าวว่า เมื่อคืนนี้เขาไปไหนอ่ะ เออเขาออกไปข้างนอกหรือเปล่าเออเขาออกไปข้างนอกหรือเปล่า ข้อ 2 Where did she meet her brother? เฮ้ยเขาไปเจอพี่ชายของเขาตอนไหนอ่ะ เออที่ไหนอ่ะไม่ใช่ตอนไหนที่ไหนอ่ะนะฮะเพราะฉะนั้นข้อ 2 เขาถาม where เขาถามเป็น WH question ถามคำไหนให้ใช้คำนั้นเชื่อม เพราะฉะนั้นข้อนี้ใช้ where เชื่อมนะครับ นะต่อไปหาประธานบวกด้วยกริยา ประธานคือ she แน่นอน she นะฮะ จาก meet ตรงนี้เป็นคำกริยาใช่ไหมที่แปลว่าพบแปลว่าเจอนะฮะ ลองเช็คพจน์เฮ้ย มันเป็นอดีตอะ meet met met นะฮะ เพราะฉะนั้นเราใช้ verb ช่อง 2 คือคำว่า met her brother แล้วใส่ question mark นะฮะ อ่ะ อันนี้ก็คือวิธีการทำนะครับ เป็นเขาเรียกว่าเป็น indirect question นะฮะ นะฮะ อันอื่นก็ ไม่ยาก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  สมมุติเขาบังคับใช้ could you tell me อ่ะเผื่อใครแบบอยากจะตื่นตระหนกนะ could you tell me สมมุติเขาให้ประโยคคำถามมาว่า where is he เฮ้ย เขาอยู่ที่ไหนอ่ะ Could you tell me where เขาถาม where ก็ต้อง ใช้ where เชื่อมใช่ไหม คราวนี้เราแค่สลับลูก เอาประธานขึ้นมา where he is แล้วใส่ question mark Could you tell me where he is แล้วใส่ question mark บอกฉันได้ไหมว่าเขาอยู่ไหน where he is นะฮะ แค่นี้ง่ายๆนะฮะ ไม่ยากนะครับนะอันนี้ก็ไปทบทวนกันดูเด้อนะครับ เรื่องนี้นะครับเนาะ อ่ะคราวนี้เดี๋ยวต่อไปนะครับครูท็อปจะแนะนำ reading นะครับนะ reading ที่จะออกข้อสอบเป็น seen passage นะครับ หลักๆเลยนะก็คืออันนี้นั่นเองนะฮะ นี่อยู่บทที่ 1 เลยใช่ไหมเรื่อง School in Ancient Times นะฮะก็ลองไปอ่านเนื้อหาลองหาคำศัพท์คำไหนที่เราไม่สามารถที่จะแปลได้นะครับนะทำให้มันสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือ seen passage นะครับ แต่ว่าลองไปหาคำตอบดูว่าครูจะถามอะไรได้บ้างในนี้นะฮะก็ลอง list ดูนะครับนะก็ไม่น่ายากเนาะข้อเขียนบอกไปแล้วเนาะออกเรื่อง have to นะครับ แต่งประโยค 5 ประโยค เนาะ โอเคนะครับสำหรับแนวข้อสอบนะทิ้งท้ายนะ เดี๋ยวครูท็อปจะให้แนวข้อสอบไว้นะครับ แล้วก็ให้ทุกคนไปอ่านทบทวน แล้วก็ฟังคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ถ้าสมมุติใครที่อยากจะฝึกเพิ่มเติมนะครับ ก็แบบฝึกหัดที่อยู่ในหนังสือนะครับ ก็อ่านทบทวนได้นะครับ หรือว่า อาจจะลิงก์ข้อสอบที่ครูท็อปเคยให้สอบไปนะครับ เดี๋ยวครูท็อปเปิดไว้เนาะใครอยากทำก็ทำเพื่อเป็นการซ้อมมือเนาะซ้อมมือนะฮะโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ มามาใครอยู่ถึงตอนสุดท้ายมาแถมให้ 3 ข้อนะครับนะ I got a COVID-19 last Friday โอ้ยฉันติดโควิดเมื่อ week ที่แล้วเองวันศุกร์ที่ผ่านมานะฮะ I จุดจุด to school this week เพราะฉะนั้นเขาให้คำว่า have to มาแสดงว่าเขาวัดเรื่องต้องหรือไม่ต้องนะฮะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เขาต้องไปไหมอ่ะ ไม่ต้องไปประธานคือ I ใช้คำว่า don't have to นะ don't have to go ตอบข้อ 3 นะฮะ อ่ะ ข้อนี้ง่ายครูท็อปจุดจุด Miss Fabulous Thailand นะฮะนะครูท็อปเขาวัดความรู้เราเรื่องของ used to ใช่ไหมนะฮะจำได้ไหม used to used to เป็นอดีตบอกว่าเคยทำเพราะฉะนั้นคำว่า use ก็ต้องมี ed ด้วยนะเช็คด้วยนะครับ used to ตามด้วย verb ที่ผันหรือไม่ผันนะติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกไม่ผันนั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ 2ครูท็อปเคยเป็น Miss Fabulous Thailand นะฮะ และข้อสุดท้ายนะครับ Lewis จุดจุด a doctor last few week last few weeks แสดงว่าผ่านไปแล้วอะดิ เมื่อ 2-3 อาทิตย์ก่อน เพราะฉะนั้นอันนี้วัดเรื่องอดีตนะฮะ อดีตใช้คำว่า see saw seen see ตอบข้อ 2 นะครับ ตอบ saw นะครับ saw